บังคมบาท พระบรมราชชนนี พันปีหลวง ไทยทั้งปวงขอประนต บทศรี ร้อยรวมใจมอบแด่องค์พระชนนี น้อมภักดีด้วยรักยิ่ง กว่าสิ่งใด เบื้องพระบาทพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย พระแม่ไทยเด่นสง่า วิไลศรี ขอถวายอาศิรวาทราชสดุดี ขอเกษมสารเปรมปรี ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนากรอึ้งจิตไพศาล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยพสกนิกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ สุภฤกษ์เบิกฟ้าสิงหามาศ กราบเบื้องบาท เฉลิมขวัญ ชนพรรษา กรองมาลัยหลากสี คลี่ดารา ร้อยเรียงคำอาศิรวาทราชสดุดี งามบารมีทวีผล ดลพิพัฒน์ เจิดจำรัส ราชแซ่ซ้องเฉลิมศรี พระเกียรติเกริก ก้องไกล ในปัตภี น้อมฤดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนากรอึ้งจิตไพศาล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ สิบสอง สิงหานบไหว้พระชนนี งามเจิดจำรัสผ่องฉวีแผ่ล้น หทัยเทพเปี่ยมปราณีทั่วล่า เกียรติขจรทุ่มท้นร่มเกล้าชาวไทย ยอกรน้อมสิบนิ้วอภิวาท ก้มแนบชิดเบื้องบาทเทิดไว้ จอมราชินีผุดผาดงามยิ่ง เหนือสิ่งทั้งปวงไซอยู่ใต้ร่มเงา แสงเทียนทองส่องทั้งเมืองไทย ทรงย่างณที่ใดอุ่นล่า อีสานจดเหนือใต้ร่มรื่น กระจ่างจิตไพร่ฟ้าซาบซึ้งบารมี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนากร อึ้งจิตไพศาล ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยคณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุตรดิตถ์
จังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายธนากร อึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการทุกหมู่เหล่าพนักงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาประสงค์นิกรชาวอุตรดิตถ์ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปที่บริเวณถนนประชานิมิตรหน้าอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักจากนั้นในเวลาต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลและภาคค่ำจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลณบริเวณพิธีศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์แสดงพลังแห่งความจงรักภักดีถวายราชสดุดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายธนากร อึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยนำข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสากล่าวปฏิญาณตนเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จากนั้นร่วมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนยากไร้ในเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์การออกหน่วยบริการแพทย์เคลื่อนที่และอาสาสมัครบริการแก่กลุ่มเด็กสตรีผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จังหวัดอุตรดิตถ์ปล่อยปลา ห้าแสน ตัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่คลองตรอน ตำบลผักขวง อำเภอทองแสนขัน โดยมีนายธนากรอึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลตลอดจนการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น จังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการรวมพลังศาสนาเสริมสร้างความสมานฉันท์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยนายธนากรอึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการประกอบพิธีณวัดคลองโพพระอารามหลวงซึ่งมีพิธีกรรมของสามศาสนาได้แก่ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ตามลำดับมีการเสวนาทางศาสนาแต่ละศาสนาร่วมให้ข้อคิดตามหลักธรรมคำสอนของแต่ละศาสนาและจิตอาสาได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีประสบนิกรทุกภาคส่วนร่วมพิธีจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอน้ำปาดและอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเดินทางไปตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมอำเภอน้ำปาดซึ่งได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุซินลากูเกิดอุทกภัยในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สองถึงสาม สิงหาคมต่อจากนั้นได้เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สามร้อยยี่สิบ ชุดโดยมีนายธนากรอึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายสุประชัยบุญทิพย์นายอำเภอน้ำปาดและนายสุพัฒน์ศรีสวัสดิ์นายอำเภอฟากท่าเป็นตัวแทนในการรับมอบเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ราษฎรและเป็นขวัญกำลังใจณหอประชุมอำเภอน้ำปาดทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังที่เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์โดยนายธนากรอึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบหก จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในเดือนสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมแม่ดีเด่นจังหวัดอุตรดิตถ์ แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุตรดิตถ์ เหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์จัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ต้องขังที่ไร้ญาติ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดี และกำลังจะพ้นโทษคืนสู่สังคมต่อไป นายธนากร อึ้งจิตไพศาล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมสรรพกำลังให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในเบื้องต้น ตามที่เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์และอำเภอท่าปลา โดยนายพิพัฒน์ประจันเขตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดนายอำเภอเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจช่วยเหลือมอบอาหารเครื่องดื่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา และในช่วงเย็นวันเดียวกัน พลโทฉลองชัยชัยคำ แม่ทัพภาคที่สามลงพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยางชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย มอบหน่วยทหารในพื้นที่อาทิ โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม พร้อมช่วยเหลือณจุดประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก ตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา และบ้านนาน้อย ตำบลหาดงิ้ว อำเภอเมืองอุตรดิตถ์พร้อมแจ้งเตือนเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่อง เหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพการดำเนินงานของกิ่งกาชาดอำเภอและประชุมกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมมณีน่านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์โดยนายกฤษดาบุญราชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยเป็นประธานเปิดโครงการเพื่อให้กรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกิ่งกาชาดอำเภอมีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่และภารกิจของสภากาชาดไทยมีศักยภาพในการปฏิบัติงานพร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานสามารถนำความรู้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ตนเองและถ่ายทอดให้แก่ผู้ด้อยโอกาสได้ในโอกาสนี้ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ผู้พิการและผู้ป่วยยากไร้ในพื้นที่ด้วย นายประภัสร์ โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลคอรุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายพิพัฒน์ประจันเขต รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์หน่วยงานราชการและเกษตรกรร่วมให้การต้อนรับซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการส่งเสริมและขับเคลื่อนศูนย์ข้าวชุมชนให้เป็นศูนย์กลางในด้านการผลิตข้าวและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในชุมชนโดยศูนย์ข้าวชุมชนมีภารกิจหลักคือการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เพียงพอต่อความต้องการของชุมชนและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการคัดเลือกศูนย์ที่ผ่านหลักเกณฑ์จำนวน สิบ ศูนย์เป้าหมายผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยตันต่อหนึ่งศูนย์ หมวดความมั่นคง วันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีถือเป็นวันสำคัญของกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ประกอบพิธีสงฆ์พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่พระราชทานกำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านครบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี โดยมีนายธนากรอึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธี พร้อมนี้อ่านสารนายกรัฐมนตรี สารอธิบดีกรมการปกครองและกล่าวให้โอวาทแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานกำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจเสียสละในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด